เป็นอาหารที่เหมือนแบบว่าทานได้ทุกชาตินะพี่นะไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่
ต้องให้ฟัน
จืดจนเกินไปรสชาติกำลังดี
ตอนนี้อยู่ที่เกาะล้านนะครับ
ต่อไปทานของคาวชิมเรียบร้อยแล้วเป็นของหวานกันบ้างครับพี่ภูริศครับ ไอติมบอกว่าเป็น
อัดแล้วเหรอ
ทำอะไรกินกัน
ทำเองเลย
พี่โดม
ไม่กันเนี้ยอันเนี้ยเขี่ยไปทับลงมา
ไหน
ตีมันลงไปดิอันเนี้ยอีก้อนเนี้ย เออ นี่มันยังนี่อยู่วะ
อะไรแล้วจะทำยังไงเพื่อให้
โอ้ยร้อนอ่ะตรงเนี้ย
ทุบมัน
อ้าวก่อนใครเขาเลย ไม่ไหวแล้ว
อะไรนะสงสาร
ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ได้แล้ว
เมื่อกี้ไม่ หรอก รู้สึกด้วย
ดูพี่แม่ทำหน้าดิ
จะได้คุ้มเก้า
อย่าลืมเตือนนะ
ปลาหมึกเด้งออกมาแล้ว
ร้อนมากเลย